ที่ต้มอยู่นะจ๊ะ ต้มทุ่งนา ฟืน ควันหน่อยหนึ่ง ต้มเสร็จแล้วบัดนี้เราก็เอาไปตำ นี่ เอาไปตำ ตำใส่หอมแดง กระเทียม มีอันใดก็ใส่อันนั้นน่ะจ้ะง่ายๆ เราก็มาหมกอีกรอบหนึ่ง ดังอันนี้คือสมัยตะกี้นี่มีแต่มีเหล็กแต่แบบนี้แหละเฮ็ดกิน คลิปแบบนี้ซุมื้อนี้หาเบิ่งยากแล้วส่วนมากเขาเจ้าสิใส่แก๊สกัน ใส่แก๊สกันหมด ฟืนหรือว่าเตาแบบนี้เขาเจ้าบ่ใส่แล้ว แต่สิถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่งว่าซุมื้อนี้ยังมีอยู่วิถีชีวิตของช่างก็ยังเฮ็ดกินแบบนี้อยู่ เพิ่นย้านแก๊สเพิ่นบ่กล้าใส่ เครื่องที่เตรียมเราสิตำมื้อนี้ก็คือนี่นะจ๊ะ เราบ่มีหอมแดง มีอันใดเราก็ใส่อันนั้นกระเทียมพริกสด ใส่ลงไปนี่ก็คือหัวสิไคร้นะจ๊ะ ตอนนี้เราก็เตรียมเสร็จแล้วเราก็มาตำหอมแดงกระเทียม เอ้ยหอมแดงมีนิดเดียวมีสองหัวก็พริกสดแล้วก็หัวสิไคร้ เสียงดังนี่ไม่อย่างไรพ่อพ่อเพิ่นตัดเข่าอยู่ มันมีมือกล้องมานี่เราต้มน้ำสุกเราก็มาคนใส่กันไปเลยมีหอมแดงให้แซ่บแต่บ่มีหอมแดง หอมแดงสองหัวจะบ่แซ่บหลายซ้ำใส่ละหลาย มีอันใดใส่อันนั้นอันใดสะดวกใส่เลย มีปลาแดกก็ฟักปลาแดกใส่น้ำแต่อยู่นี่บ่มีปลาแดกมีแต่ซ้ำนี่เราก็ใส่ซ้ำนี่แล้วก็มาตำเสร็จแล้วเตรียมเครื่องไว้ถ้าบางคนมีหมูก็ใส่หมูบ่มีหมูก็ใส่ปลาแดกก็ได้ นี่คืออาชีพที่เคยเลี้ยงดูปากท้องมาตั้งแต่ตอนฝนเกิดมาตะกี้ฝนคนทุกข์ยาก เกิดมาจากบ้านนอกคอกนาไม่ได้สวยไม่ได้รวย ยายเพิ่นสอนว่าเฮ็ดจั่งใดให้มันแซ่บปรุงเอาคิดเอานี่สูตรนี่คือแซ่บแซ่บคือสมัยตะกี้หรอวะซุมื้อนี้เขาเจ้ากินบ่เป็นดอกตำแล้วแล้วตอนนี้เราก็ต้มสุกแล้วเราก็ไปเอาไปตำนี่เอาไปล้างก่อนล้างให้มันเย็นแล้วก็ไปตำนะจ๊ะปรุงใส่เครื่องมาเนี่ยแซ่บหนอหูพ่อตัดหญ้านิดนึงนะจ๊ะทนฟังเอานะเรียนแล้วก็ไปล้างล้างให้มันเย็นๆแล้วก็ไปดึงออกแล้วก็ตำนี่จ้ะเราต้องเลือกก้านเนี่ยออกก่อนก้านเนี่ยเอาทิ่ม มาใส่ มาทิ่ม เอาตัวอ่อน ตำ นี่เราแจ่มาเสร็จแล้วนะจ๊ะ แล้วก็มาตำฉีดน้ำออก นี่ ใส่ครก ตำให้แหลก จ้ะ นี่ได้ แป๊บนึง นี่ก็หอดเวลาฮอตนี่ตำแล้วแล้วเลยนะอืมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ
เอามาแต่ลาวพุ่นเด้
อืมโอ้
เขามาให้
ตำเสร็จแล้ว พ่อดีดเป็นเหรอ อืมตำเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ เดี๋ยวจะ อันนี้นี่ใส่ จะตำไว้เดี๋ยวจะไป เอา ปลาแดกมาใส่ บางคนก็มักไข่เอาไข่ใส่ก็ได้ มีหมูก็สับหมูใส่ มีกบมีเขียดก็สับใส่เลยแล้วก็หมก สุดยอด ไว้แบบนี้หอมแดงเขาเมื่อกี้กลับบ้านไปเอาหอมแดงมา ไข่เนี่ยเขาจะตองแต่เอาแต่อันเหลืองมันเนี่ย อันตัวอันขาวๆเขาบ่เอา มา เอาไปแดกคือน้ำปลาแดกนี่น้ำปลาแดก น้ำปลาแดกนะจ๊ะ สมัยตะกี้มันบ่มีดอกมันแต่เกลือพวกชูรสสองอย่างแล้ว สมัยนี้มันมีครบมาใส่หลายๆอย่าง ใส่เพราะว่าให้มันนัวมันน้ำปลาแดกนะ นี่ มาก็หอม นี่ ต้นหอมปลูกเองงามงาม ขึ้นมางามจนใบนั่นเติลง นั่นก็คือปลา มันก็มาใส่น้ำกันนะจ้า บีบีคำน้อยๆมา อืม มันบ่มีมือกล่องก็เลยต้องได้ใส่จังสิ บ่ได้คำใหญ่ๆจังซี่หน่อยนึง เอาบางคนมาหมกบัดนี้ โอ้ยเอามีดซอยดีกว่าบ่มีมือกล่อง ตอนนี้เราก็บีมาใส่เรียบร้อยแล้วนะปลา บางคนก็ สำคัญคนไข่เหลืองๆให้มันเข้ากัน ปลานี่มักหลายก็ใส่หลาย รับรองสูตรนี้นะ ผู้ใดอยู่แถวบ้านนอกลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อเฮ็ดแล้วจะบ่เสียใจเฮ็ดแล้วรับรอง อยากเฮ็ดอีก สูตรนี้สูตร ดั้งเดิมเก่าแก่มาก ห่อตองเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ หมก ย่างก่อนมาเนี่ย ย่างอีกชั่วโมงนึงก็ได้กินเพราะความจริงมันก็สุกหมดทุกอย่างแล้วพอมาย่างนี่ให้มันหอม หอมควันไฟ ก็ไข่ก็ยังไม่ทันได้สุก
บ่ไปเพราะแม่แม่บ่ล่ะ ฮะ
ย่างสุกแล้วนะจ๊ะแล้วก็มาเผย นี่ หอมมาก เดี๋ยวมาเผยใส่ก่อนนะจ๊ะย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วหอมมาก ชิมกันเลย อือหือ นี่เราก็ปิ้งนี่ปิ้งปลาปลานี่เอาไข่ขาวที่ว่าเมื่อกี้มกนี่ กิ้งกิ้งแล้วก็เขาก็มาย่าง แซ่บนี่ เขากิ้งไข่แล้วมาย่างมันจะออกสีงาม หอมนี่ สิย่างข้างนอกกับฝนตกจำเป็นย้ายเข้ามาในซ้ำบัดนี้ มะฮุ่งก็ตำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้ก็ทาแต่ ย่าง นี่สุก เออเหลืองแล้ว ข้างนี้สุกก็กินได้ ตอนนี้เราก็พร้อมกินแล้วนะจ๊ะนี่ ปิ้งตำมะฮุ่งแซ่บที่สุดในโลก ข้าวแซ่บๆหมกแล้วแล้ว มันก็ย่างปลา น่าชิมเบิ่ง สุดยอด หอมเวลาแซ่บ อาหารโปรด อาหารนี่จะบอกว่า หากินยากบ่ยากเลยอยู่ในป่าแต่ว่า มันแซ่บ ตำมะฮุ่งนะขาดบ่ได้สุขภาพ
เจ้าเปิดบ่หิวข้าวแล้วมันเนาะ
ฮะ
มันบ่หิวข้าวแล้วมันจอดรถล่ะ
แซ่บ กินก่อนเฉพาะกินก่อนเอื้อยครับ เอาว่าเพิ่นจะไปสีขาวก่อน
สีข้าวใส่อีก
สุดยอด
โอ้ ย่างไปเอิ้นมากินข้าวกัน
กับข้าวที่ หากินง่ายยังไม่มีเมื่อก่อนก็ได้ จำเป็นกินฮะ แซ่บ ตำมะฮุ่งรักขาดไป อาหารหลายมื้อเลย มาเด้อกินข้าวน้ำกัน ข้าวแดง